ป้าลุงอยู่ไหนลุงบ่ลุงอยู่เหนือพนดนะดุเห็นยังอยากกินพัทก๊บอยากกินผัดกบโอ้ยดุดดามันไปรงเรียนไม่สะอามมันนี่ดุมาได้ไปเปลวเช้าเลยเปลวนะโรยยังอายเออยังไอยอยู่สามารถามหาลุงมึงเนี่ยกินยาแล้วก็มาวิเคสัตห์สัดสว อันนี้ฉันลูกมาให้ป้าให like ้แม่มานี่มาอาสวัสดีป้ารุ่งก่อนสิสบายดีสบายดีป้ารุ่งบายดีป้ารุ่งงามๆไอ้ลุงงมๆเออจะบายดีอ่ะเอาเบิ่์เงินซับก่อนสิเอากินผัดเกลูกโอ้ยหน้าุ่งใช้เวลานานลวงมาเนาะแต่ป้าผัดให้กินจะจิกินบ่ล่ะไม่กินเออ เฮ็ดเปย์จะเช็ดเองบะมาแช่บจะาชิกมาแช่บกับชิกินบะอือทำไมเราอยาคักเนาะเดดมาแต่เช้าคนไหนแดนมากับป้านุ้งล so ุ้งอยู่ไซส์ผุนวะนุ้งอยู่เนื้อผุนอ่ะเหรอกินฟัดกบกือผุเวะเนี่ยดูดาแล้วก็ได้แล้วก็ช่างมากนะหนุ่มเนาะเอ๊ะเปยวะไม่ได้กินแน่เนาะเปย์เนาะเปย์ชอบกินกบเปย์ชอบกินกบอเปย์ชอบกิน ชอบกินได้ขนมทำกินได้ขนมแต่เจ้าเราชอบกินกบกินเคียดเออเจ้กินกบคือการบวกลบอ๋อไม่ได้อยากกินกบคือกันแก้มกันนี่แป้งอยู่มึงเนี่ยนะเออบอกเออแต่ข้าวหอ้าเส้กินผักกับกบผักกับกบอืมเตี๋หน้ส้นกินผักกับกันแต่นี่ บ่กอบกินคาราบบอกเฮ่เ e จ้า e นี e ่มาแม่นบ so go ่แต so, so, okay. like yeah, ่อีเป็นว่าอบกินขนมได้ชอบกินแต่นมแต่กินแต่นมนมกินกรดี๊ได้ดูนมกินได้ได้นมเลยี่มามันชิดชุ่มชุ่มเนี่ยท่านรับกินอืมเนี่ยท่านรับกินโอเคแถนั้นท้ากลับไปเตรียมเครื่องกันเนาะพี่นุ้งดีเพิ่นเอาก้มมาให้แล้วสาวหน่อยเอ้ย ไอ้กบหน่า <c> บ <oughs> ่กบอยู่ไหนพี่กบมบังอยู่ฮะมาพี่มากบพี่มาแล้วกบไปน่ะนี่ยังมาหายใจไงไปซ้ำมาหายแล้วนี่นี่พี่ดีเ้าเตรียมเครื่องก่อนเนาะอะห้ามเตรียมเครื่องเรียบร้ถนะค่ะกำจัดมาพัดบัตรเสร็จเรียบร้อยเฮ้อ ขันใจอยากเฮ็ดอย่งบ่เฮ็ดได้บ่ขันใจเฮ็ดอู้ยดูอย่าเฮ็ดพออยากลูกก่อนนี่นี่เฮ็ดบ่เป็นเฮาเห็ดเป็นเลยนี่เฮ็ดเป็นบออ๋อแต่ฮัดถูกไพ่บอเปลนอือถูกไพ่ป้าทอดตัวนี้บ่แม่เฮ็ดตัวนั่นแหละทอดตัวไข่เจียวบอฮะทอดตัวไข่เจียวบอบ่ไม่ไข่เจียวตัวได้ล่ะบ่ก่อนใี่เห็ดเห็ดป้าบ่เห็นหัวป้าอยู่บ่

ไปเก็บกบเข้าเแล้วม่น้ำมันลูกกอนเหนน้ำมันเห็นมันหอมก่อนใส่ในลงไปใส่ในลงไปแล้วใส่ใส่น้ำอส่หลาวก่อนใส่หลา น,น่เลยึทำตามนี่ถูกตามไอ้ต่อ เด้อบางคนคนไม่เหี่ยาคนห่ะไม่บหนบอกอยคนไม่เมนบอกคนได้บอกคนไ้นคนเด้อตาหน้าคาหน้ามาแต่ก็เจ้าพี่ นี่ก็ะโดมตาแม่นี่ก็เนาะเอ้ยกระโดงไจ้าเลยุดเจ้าเลยเนาะนี่นี่น่ป้าไปเก็บใส่กระเพราป้าไปไลยป้าป้าใบาระเพราอะไรป้าฮะป้าอยู่นอกคนเด้อพี่อยู่กระเพราอยู่ผีป้าไปเอากระเพราไปให้เกิดกันบ่นี่ไม่เกิดชายปนลูกเจ้าน่ะเนี่ยใบกระเพราไปเก็บบ่ ดับผมีเกิดเลยดุเกิดกว่ายองไปดับไปโดยแมนอยู่ในพุ่นใบกระเพราดุเอาใบสีม่วงผุนดุใบสีม่วงพุ่นพุ่นอ่านั่นแหละต้นนั่นแหละต้นน้ำหนานเจ้าค่ะเนี่ยเก็บเลยเ็ดอันยอดมันเถอะแหววใบมันเถิดี Nét nào nữa này là nữa ừ. <laughs> à, này đây rồi, nữa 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 nhỏ nữa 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 Đấy nữa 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 hiện nữa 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 này hiện nữa đây nữa ngoài nữa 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 kiếp nữa nữa chỉ nữa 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 hóm, hóm này. แหว่จาตืดหน่อยเพิ่นโอ้ดึงออกมาเป็นแกงเลยแกงเลยบ่กระเพางัวกินหากะปุงหึได้ดูโอเคขับใจเจ็บบ่แม่บ่ใส่เกลือบ่หิงบ่เข้าอุกแน่ๆยางแล้วนี่บ่คมนี่แน่ๆ ไอ้อาตัวนต้นหนเอดไใบกระเพราผิดดูหมูละผ้าแล้วว่เห็นแล้วเน็ดอันโดดเน็ดเด็ดตามแบบติยน้ำเอ๊ะน้วหนมีน้ำดุมันบอลได้มีน้ำได้หน่ะตอนนั้นมันมีปะเอ๊ะตอนนั้นมันมีปะมีเพราะนนบ่ลไมีน้ำปีนบันจะไม่ได้ขยาน้อที่เจ้าเนาะ ป้าพอนด้ป้าไปต่อใส่ยลายเพิ่มหอมกับพ่อมาดูกป้านี่ไลยป้าวางเลยไปไปโอ้เก่งเก่งเก่งไปอ่ะจะอุ้มน้องบอดอ่ะโอ้ยพาน้องนวดมันเนาะพยาดเด้ยานเด้ยานเด้สีหน้าเพื่อนหน้าเอ้ยน้องเพื่อนนะจัดเนาะ ไปฝ้าล่างอันนี้ก่อนเด้อล่างกะเพากันเด้อที่นี่อันนี้มันเทียมันเท้าโอ้ยเนาะใส่สูงเก่อนใส่เ e, ท้าก่อนใส่เท้าก่อนพท้ก,ก่อนพท้ก่อนฉันจะเทฉันจะเทน้ำน้ำก่อนหนูกะให้มันเดือดเดือดก่อนน,น้ำน,น้ำเ<ๆ>ดือดน้ำน้ำแล้วบกช้ำเลย

แล้ดูอาหารเจ็บดีด้ห่าเชแล้วนอนก็หัวเนนมาเบิงนี่กัใส่เครืองปุ่มกันเบัเฮิยังดูเฮ้ยเขาใส่เครื่องปุ่มเลยค่ะเอาในลูไปกั ของแม่เาของแม่ใส่ของเจ้าส่เอ้าวอ้าอ้าวคนค้นค้ออ่ะคนนี่เองแดอย่าเหตเองมึงเนี่ยน้อยอู้บมาดุโอ้ยนี่ก็ให้อู้ทางนี้ก็ได้สา้นขนขนขนนขน้นนข

คุณจะเห็นการโตเด็กๆมาจาแม่ค่ะไม่นาาคุณ นี่ข้าวนี่ๆนี่ๆบ่เออไปตากผ้าๆนี่ๆว้าแซ่บบ่มานี่แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้ chào chào nó hơi tói, chào chào cháu à xin mừng bạn này Nên đây hết <laughs> <laughs> hết bò hết hết xem rồi rồi rồi, nhà anh đi bò đi bò ní bóng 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 đi ชมใจอยากกันเด้บ่เนี่ยเอน่าายปเฮ็ดทุกวันเฮ็ดอีกเฮ็ดทุกวันเลยเฮม่วบ่เหรอเหรตอนทำก็เอาไปอืมมันเพ็ดพ่อมืนก็อยากพ่อมบ่ไปเอามื่อเานเาไปมื่อเนเาไปสิปะ เค <ítulo> okay, ฉันได้ห้ามใบเบิกเพือนท่านไม่ต้องเปลี่ยวต่อไปเขาถือป้าพีเพือนกันกว่าเนาะเราสิไปกับผ้าแบบแลนได้บ่ะจะเฮือนพิซซ่านกนได้บ่ะสองไอ้น้องเพื่อนพงกนี้เคฉันเดี๋ยวป้าไปพี่เพือนกันได้สักเด้อเนี่อถือเองเนาะจะเห็นกินกว่าหนุกนะเยี่ห้อกรไม่ได้กินซักถือเองได้บ่ป้าถือบ่ โอเคจไปนะคบไปเจอกันเช้เช็ดเบิ้งเบิ้งเออไอาชีพปกอะเบแ่่มาเลมาลอ้ยานี้เลยจะไปก่อนอุ่นดุนก่อนอุ่นดุนก่อนดิเช่อยู่มาเบลจต่กระบอกินเนี่ยมาเขือแข้งนะลูกเต้าคืนเนาะ มาต่อขึ้นนี่ขายขึ้นแมนไปหาก้นบ้าบุนิก่ะไปหาก้นบีบุนิกเอออ่าผ่านมางคเพื่อกุ้งกอลคกเพื่อนมาน่ะเพ่อนอยากพัดอย่างเย่ายนี้โอเคอันนี้เจ้าพัดเลยเนาะมืเจ้าเยี่ยมแบบงคเพือนก้มาปันดเนาะเชฟ่เชปนะ เชเอามาเอาก็ด <Hands> ุละเนยกิดๆดบันี้่นี้ได้ไม่อยากไป็นไรนนี่บอแค่ปัญญาให้ป้าเห็นให้ซื้อได้ใหถามหาดุก็ชื่อได้บอแชอยู่บอแชแต่มันเพชดเป็นบอมันเพชดแล้วผัดกับกบบอ่ะมียัหมูขาวเอานี่กือจาชื่จอยู่ แมน้ำนี่กินน้ำมาบอโอเค่อะอะไรอะะกินน้ำอะเอาเอาคนละพิ้วพิ้วสิ่ตกเรียบร้อยเสร็จแล้วนี่จ้ะมืกี้ม่พัดกินมขาวเลม่กินบ่อยเอ้กินบ่อยกินนมก้อนขาวบ่อยเอ้ แย่งกันดูนะนะอย่ังนี้เลอยู่เว้ยเฟชันกันนนี้ในลาปลาลูกเปกก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีเด้อสวัสดีปลาลูกลูกล่ะสวัสดีบายบายจุบๆุบนะจุบซฮักซฮักซฮัเย้บายบาย